เมื่อมีลูกค้าถามว่าตอนครึ่ง หนึ่งจุดเก้า L D A ใช้เงินออกรถแค่ สามพันสามร้อย ได้จริงหรือไม่ วันนี้ผมมีคำตอบครับ ผมตอบเลยว่าออกได้จริงครับ แต่ว่าทีนี้มีเงื่อนไข เดี๋ยวผมจะมาอธิบาย อันดับที่หนึ่งนะครับ ต้องไม่มีการเช็คประวัติเครดิตในการทำสัญญาเรื่องรถที่อื่นมาก่อน หรือเอาง่ายๆให้เครดิตของเราใสสะอาด ไม่ติดเครดิตปัญหาใดๆ ข้อสอง ต้องมีแหล่งที่มารายได้ชัดเจน มีอาชีพที่แสดงรายได้ได้ โดยแต่ละอาชีพจะใช้เอกสารไม่เหมือนกัน ไม่ว่าทุกอาชีพยังไงปรึกษาบอยก่อน เดี๋ยวบอยจัดเอกสารให้ และที่สำคัญนะครับ ข้อสาม สำรวจตัวเองก่อนว่ามีรายได้เพียงพอเป็น สองถึงสาม เท่าของค่างวดรถหรือไม่ ค่างวดเท่าไหร่ ทักเลย เดี๋ยวบอยคำนวณให้ เห็นไหมครับ ว่าการออกรถแค่ สามพันสามร้อย จริงๆ เงื่อนไขไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลย สนใจรถอีซูซุทุกรุ่น ติดต่อปรึกษาบอยอีซูซุชุมพรได้เลยนะครับ ที่ ศูนย์ แปด แปด หก เจ็ด หก สอง หนึ่ง แปด แปด แล้วบอยจะบริการคุณแบบถึงใจ